มีโอกาสเนี่ยได้เจอกับเงินกู้ตัวหนึ่ง เพื่อนเนี่ยเขาส่งมาให้ดู เราก็เลยแนะนำให้เพื่อนเนี่ยลองยื่นกู้ดู สุดท้ายแล้วกู้ได้จริงโดยที่ไม่ได้เสียอะไรไปเลย เราขอกู้ไป 30,000 เนี่ยนะเขาให้ส่งเดือนละ 1,700 เอง ส่ง 20 เดือน พอมาคำนวณกันแล้วเนี่ยรวมดอกเบี้ยอยู่ที่ 4,000 บาท ดอกเบี้ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ แต่คุณต้องฟังก่อนนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ มันมีเงื่อนไขหลายอย่าง แล้วที่คิดว่าเพื่อนกู้ได้เนี่ย โดยที่ไม่เสียอะไรก็เป็นเพราะว่าเขาอาจกำลังหาลูกค้าใหม่อยู่ก็ได้ แล้วอีกหน่อยเนี่ย ถ้าเกิดเขาหาลูกค้าได้ในเกณฑ์ที่เขาต้องการแล้วเนี่ย เงินเขาจะมีมากขนาดไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ยังไม่ต้องเชื่อ แล้วก็ยังไม่ต้องตัดสินใจใดๆ ถึงแม้ว่าเพื่อนเนี่ยจะกู้เงินมาได้โดยที่ไม่เสียอะไร รับเงินมาจริงๆเลยนะ โดยการโอนจากบัญชีบุคคลด้วย ถามว่ามันถูกต้องไหม บอกเลยว่าอยากให้คุณเนี่ยไปเช็คกับธปท.ซึ่งอันนี้มันก็ยังแบบว่ายังไม่แน่ใจนะ แล้วก็ยังไม่ได้เช็ค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่เขาบอกไว้สักนิด คุณถึงแม้ว่ามันจะกู้ง่าย แต่ไม่ใช่ว่าพอบอกว่าง่ายปุ๊บคุณจะไปกู้เลยเนี่ยคุณนึกถึงความจำเป็นของคุณก่อนว่าคุณต้องการใช้เงินเนี่ยมันมากขนาดนั้นเลยเหรอ เขาระบุนะ เขาโฆษณาอยู่ใน Facebook เขา แบบว่าโฆษณาแบบ อลังการเนี่ย กู้ได้จริง ได้จริง 100% เอกสารไม่เยอะ ถูกต้องตามกฎหมาย กู้แล้วปลอดภัย 100% ฟังแค่นี้ อย่าเพิ่งเชื่อเชียวนะ คุณรู้ใช่ไหม คุณอยากได้เงิน เขาก็อยากให้คุณกู้ เขาจะได้ดอกเบี้ย คือเขาเรียกตัวเองว่าสินเชื่อฟื้นฟู แล้วเขาให้เนี่ยได้สูงถึง 500,000 บาท โดยมีข้อแม้ข้อเดียวคือว่าคุณจะต้องมีรายได้ต่อเดือนเนี่ย สูงกว่าค่างวดที่เขาระบุเนี่ย 1.5 เท่า คือเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถจะทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าที่นี่เขาผ่อนขั้นต่ำเนี่ยอยู่แค่ 300 บาทเอง คือแล้วดอกเบี้ยเนี่ยตั้งไว้แค่2% เป็นแบบลดต้นลดดอก คือเขาพยายามจะหาลูกค้ามากๆเลย โดยการจัดสรรโปรโมชั่นดีๆ จัดว่าดีเลยนะ ถ้าเขาทำได้ตามที่ระบุไว้ คือตอนนี้เขาทำได้ แต่อนาคตไม่รู้ คุณสามารถจะผ่อนได้เนี่ย ถึง 20 เดือน สูงสุดแค่นั้น เกือบ 2 ปีเลยนะ แต่ว่าคุณเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเขาด้วยคือเขาก็อยากได้คนดี คนตั้งใจหาเงินไม่โกง แล้วก็ผ่อนตรง จ่ายคือเนี่ยทุกวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ของทุกเดือน คือเขาบอกไว้แค่นี้ เขาขอแค่นี้ คือเขาก็กลัวคุณนั่นแหละ แล้วคุณเนี่ยก็กลัวเขาด้วยใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครคิดจะไปกู้หลังจบคลิปนี้เนี่ยถ้าคุณไปขอกู้แล้วถูกคิดค่าบริการ หรือว่าคิดค่านู่นค่านี่แล้วให้คุณโอนเงินไปก่อน ให้คุณหยุดแล้วก็สต็อปไปเลยนะ ส่วนเอกสารต่างๆที่คุณส่งไปแล้วไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน หรืออะไรก็ตามเนี่ยก่อนจะส่งอยากให้คุณมีสติ คุณขีดค่าหมายเลขของคุณเนี่ยให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ไอ้หลังบัตรอะไรต่างๆถ้าต้องส่งไปจริงๆ ก็ขีดค่าหมายเลขให้เรียบร้อยด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้คุณดูนะตารางผ่อนเนี่ยคร่าวๆก็จะประมาณนี้วงเงินเท่านี้ผ่อนงวดละเท่านี้ คนที่จะกู้ได้ต้องมีอายุ18ปีขึ้นไป แต่ว่าไม่เกิน75ปี แล้วก็ต้องรวมระยะเวลาในการกู้เข้าไปด้วยก็ต้องไม่เกินนี้ส่วนใครที่มีอายุต่ำกว่า18เขาก็ให้กู้นะ แต่ว่าคุณจะต้องมี ผู้ปกครองเนี่ยเขาจัดทำหนังสือยินยอมมาให้ เขาระบุชัดคือไม่เช็คแบ็คลิสต์ไม่เช็คบูโรกู้ได้ทุกอาชีพ คือถ้าคุณกู้ได้จริงๆเนี่ยนะ คุณก็ควรจะส่งคืนเขาด้วย ที่นี่จะเป็นการขอกู้ผ่านไลน์ส่วนตัว ฉะนั้น ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มาก สินเชื่อฟื้นฟูหรือว่าสินเชื่อ RL ก็จ่ายคืนเหมือนทั่วไปคือโอนผ่านแอปธนาคารที่คุณมีก็ได้หรือไม่ก็ไปจ่ายที่เซเว่นอันนี้เขาบอกว่าอย่างนั้น คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะจนกว่าคุณจะคิดแล้วตัดสินใจ เจอสถานการณ์ที่สงสัยไม่น่าไว้ใจ คุณก็หยุดไว้ อยากให้คุณรับทราบเอาไว้ว่ามันยังมีสินเชื่อแบบนี้อยู่ตอนนี้ด้วย